วันนี้นะคะ ราชบุรีอากาศมืดครึ้มมากเลยอ่ะป้าทุนดีก็มีเวลาว่างว่างเนื่องจากว่าตอนเช้าไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็ไป เดินในตลาดนะคะ ไปหากับข้าวบางอย่าง ก็คิดขึ้นมาได้ว่า เออทำไก่เส้นดีกว่านะคะ ก็ซื้ออกไก่มา หนึ่งอก จำราคาไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ถึงร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาต้มใช้เวลาสักยี่สิบนาทีค่ะ มาทิ้งให้เย็นแล้วก็นั่งฉีก ฉีกตามเส้นของไก่นะคะ แล้วก็ฟัง เอ่อ นักการเมือง สั่งสอนเด็กๆที่ออกมาชุมนุมกัน แล้วก็ เล่นเกินบทบาทหน้าที่นะคะ นักการเมืองคนนี้ ป้าทุนดีไม่กล้าเอ่ยนามอ่ะ เดี๋ยวป้าทุนดีจะถูกจัดเข้าระบบซ้ายขวานะคะ ก็เป็นว่า เอ่อ คนนี้เป็นนักพูดนักการเมือง ที่เคยติดคุกติดตารางมาแล้วนะคะ มีประสบการณ์ในทางการเมืองอ่ะสูง ก็ฟังไว้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ให้ได้ข้อคิดนะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆออกมาร่วม อุดมการณ์ทางการเมืองอ่ะ แต่เล่นเกินขอบเขตไปหน่อยก็น่าเสียวไส้นะคะ กระตุกลูกกลับมาค่ะ มาคิดใหม่ว่าเราเป็นเครื่องมือของใครหรือเปล่านะคะ ชีวิตกว่าจะถึงตรงเนี้ยมันยากเย็นนะ กว่าจะเกิดมาได้นะ กว่าจะ พ่อแม่เลี้ยงดูอบรมส่งเสียให้เล่าเรียน นะ อย่าให้ไปพลาดในสิ่งซึ่งไม่ควรพลาดค่ะ ชีวิตอ่ะมีค่ามีโอกาส เกินกว่าที่จะให้ใครมาแอบอยู่ข้างหลังนะคะ คิดใหม่ทำใหม่ค่ะที่รักสวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าทุนดีก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของป้าก็มีซอสปรุงรส นะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่เป็นซอสฝาเขียวอะ ประมาณสอง ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ รสเค็มประมาณสองช้อนชานะคะ แล้วน้ำตาล น้ำตาลอ้อย หรือน้ำตาลทรายแดงใดๆก็ได้อะจะช่วยทำให้ สีเขาสวยขึ้นนะคะ ไม่งั้นไก่ก็จะมีสีซีดๆอ่ะ ผสมปนกันคือสามอย่างซอสปรุงรสซีอิ๊ว น้ำตาลทรายแดงนะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปว่าอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คน ให้เข้ากัน แล้วก็หมักเอาไว้ค่ะประมาณสักสองชั่วโมงนะ เห็นจะได้ อ่ะเมื่อกี้นี้ป้าทุนดีพูดไปว่า นักการเมืองอ่ะป้าก็ไม่รู้ว่าจะจัดคนคนนี้เข้าไปเป็นนักการเมืองหรือไม่แต่ที่แน่ๆเขาก็ใช้ กิจกรรมอ่ะโค่น นักการเมืองที่ไม่น่าจะหวังดีกับประเทศนะคะในสายตาเขากับคนบางส่วนของประเทศอ่ะ ลงได้นะ เออ ก็ เราฟังอะไรก็วิเคราะห์นะคะอะไรที่เป็นส่วนดี เราก็เก็บมาใช้อะไรที่เป็นส่วนด้อยเราก็กลับมาแก้ไขพัฒนาแต่ป้าย้ำว่าป้าสงสารเด็กมากเลยอ่ะกว่าพ่อแม่จะส่งเสีย นิสิตนักศึกษาเนี่ยมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ใช้เวลาเลี้ยงดูอบรมใช้เงินมาเยอะอะค่ะไม่อยากให้ตกไปเป็นเครื่องมือของใครนะชีวิตหนูอ่ะมันยังไปอีกยาวไกลนะคะ ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ ว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย มีใครเคย ปลุกปั่นยุยงให้เด็กๆพวกนี้นะคะมาเป็นเครื่องมือแล้วในที่สุดเขาก็ไม่รับผิดชอบหรอกค่ะ คนพวกนั้นก็ ถ้าได้ดีเขารับไปแต่ความเดือดร้อนน่ะส่งต่อให้กับเด็กๆพวกนี้ สงสารแม่พ่อผู้ปกครองนะคะหนูควรจะ เป็นเสาหลักให้กับพ่อแม่ยามแก่เฒ่านะคะ คนพวกนี้เขาไม่รักเราจริงหรอก แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นการแสดงละครน่ะถ้าดีๆอ่ะขึ้นเวทีเองเลยสิอย่าเอาเด็กๆขึ้นเวทีนะคะ ป้าสงสารน่ะ อย่าหลงผิดค่ะ อย่าเชื่อ นะคะอย่าเชื่ออย่าตามเพื่อน นะถ้าจะตามเพื่อนน่ะตามในทางดี นี่ก็เรียกว่า เอ่อทำไปบ่นไปนะไม่ใช่ทำไปชิมไป ชิมไปบ่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อทุกอย่างที่ป้าทุนดีพูดเนี่ยมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะป้าทุนดีอ่ะคิดว่าถ้าหนูหนูเหล่านี้มาเป็นลูกป้า ป้าคงเสียใจคงนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ หวังจะพึ่งยามแก่เฒ่าอ่ะก็พึ่งไม่ได้ละเผลอๆติดคุกติดตารางหัวโตอ่ะ ในคุกไม่ใช่มีแต่เรื่องดีๆนะไม่ได้หวาน ปานอุดมการณ์ที่ใครๆเขาเล่ากันน่ะเข้าไปหนูจะเจออะไรบ้างในคุกอ่ะนะ ยิ่งคนที่ รูปร่างตุ้ยนุ้ย มันน่านะ มันน่าหลายอย่างอ่ะเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะมันน่าเสียวไส้ค่ะ อย่าทำนะคะกลับมาค่ะกลับมามาคิดใหม่นะต่อค่ะ อันนี้ก็ ซอยหัวหอมนะคะ แล้วก็มาเจียวในน้ำมันน่ะ น้ำมันเยอะๆ น้ำมันวันนี้ป้าทุนดีใช้น้ำมันหมูนะคะ เจียวจนกระทั่งหัวหอมนิ่ม เริ่มจะเหลืองนะคะ จึงใส่ไก่ที่ฉีกเอาไว้ลงไปค่ะ แล้วก็เอาไก่ ที่เราหมักเอาไว้นะคะ มาใส่ลงไป แล้วก็คนห้ามหยุดค่ะ คนไปเรื่อยๆจน ไก่เหลืองนะคะ กรอบแล้วก็จึงให้มาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ป้าก็ใช้เวลามาประมาณสิบกว่านาทีแล้วค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ รอจนไก่ มีสีเหลืองเท่าที่เราต้องการค่ะ นะคะ อีกแป๊บหนึ่งอ่ะ ป้าคิดว่าอีกประมาณสักยี่สิบนาทีอีกทุนดีให้ข้อสังเกตนะคะ ใกล้ๆที่ไก่จะเหลือง ได้ที่เนี่ย น้ำมันจะใสนะคะ มันจะสมดุลกันพอดีค่ะ พอน้ำมันใสไก่ก็เหลืองพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เคี่ยวในน้ำมันเนี่ยนะคะ จนกระทั่งได้สีประมาณนี้ แล้วก็ ปิดไฟนะคะ คนให้ทั่วอีกครั้งหนึ่ง คือป้าจะแนะนำให้ว่า
ของ คืออายุเนี่ยไม่ใช่เป็น
สมมุติว่าสีที่เราอยากได้เนี่ย
ที่อายุไม่
อยู่ในหมายเลขหกนะคะ ถึงหมายเลขสี่ครึ่งอ่ะ ก็รีบปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ พอสีเหลืองตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็ใช้ตะแกรง แยกไก่ออกจากน้ำมัน แล้วก็มาใส่ในถาด ซึ่งรองด้วย กระดาษไข แล้วก็กระดาษทิชชู่หนาๆที่ใช้ในครัวนะคะ รองอย่างนี้แล้วก็เขี่ยให้น้ำมันเนี่ยซึมลงไปค่ะ เปลี่ยนกระดาษสองครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมัน เพื่อไม่ให้ไก่ดูดน้ำมันไว้นะคะ แล้วจะอร่อยกรอบเก็บได้นาน เก็บได้เป็นเดือนนะคะ ดูเทคนิคนะคะ ป้าใช้กระดาษซับน้ำมันหนที่หนึ่ง แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ในครัวนะคะ ทำทีละข้างนะคะ ปูบนถาด ซ้ายหนหนึ่ง ขวาหนหนึ่ง สลับไปอ่ะ ป้าทำหลายหน เพื่อซับน้ำมันให้แห้งนะคะ ไก่จะได้เป็นเส้นกรอบแล้วก็เก็บได้คงทนค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ป้าบอกให้แบบไม่มีปิดบังซ่อนเร้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ แชร์ ติดตามให้กับป้าทุนดีแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ ป้าทุนดีจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ
แมนยูจัดการไม่อยู่นะ
ให้ได้ติดตามกันอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เข้าไปด่าเอ่อ